ใครจะรู้ว่าจะมีวันนี้ วันที่เราลาออกจากงาน โดยไม่มีงานรองรับ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เราลาออกโดยที่ยังไม่มีงานรองรับ และยังไม่ได้สมัครงานที่ไหน ใครที่กำลังคิดว่าจะลาออกมาลองฟังดูก่อนค่ะ การลาออกไม่ใช่เรื่องแย่เลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดี ถ้าการลาออกของเรามีเงินสักก้อนไว้สำรองเลี้ยงชีพ หรือครอบครัวของเราไม่ได้มีหนี้สินอะไร ไม่ได้เดือดร้อนการเงิน ไม่มีภาระที่ต้องจ่าย เราสามารถลาออกได้เลยค่ะ แต่ในกรณีของเราที่เล่ามาทั้งหมดไม่มีสักอย่างค่ะ ไม่มีทั้งเงินทุน ไม่มีงานรองรับ มีทั้งหนี้และภาระที่ต้องใช้จ่าย ถามว่าเราทำไมถึงกล้าลาออก เพราะสุขภาพจิตของเราถ้าเสียไปแล้วอ่ะ มันรักษายากค่ะ ที่สำคัญรักษาไม่หายก็มี เรื่องของเรื่องคือเราย้ายตามแฟนมาอยู่ต่างจังหวัดค่ะ บริษัทเก่าเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพและทำงานกับสามีบริษัทเดียวกัน เราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าพอดีว่าแฟนได้งานใหม่ และเป็นงานที่เขาใฝ่ฝันและชื่นชอบ เลยคิดว่าเขาควรจะคว้าโอกาสนี้ไว้ เพราะเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ซึ่งงานต้องย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัดค่อนข้างไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เครียดหรือซีเรียสอะไร เพราะเราก็หางานใหม่ที่ใกล้กับแฟนได้ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน แฟนได้เริ่มงานใหม่และเราก็ได้งานใหม่ที่ใกล้กัน ที่สำคัญเรามาอยู่ต่างจังหวัดไม่วุ่นวายรถไม่ติดค่าครองชีพก็ถูกลงนิดนึง แต่ถ้ามีแต่ความสุขความสมหวัง มันจะเป็นชีวิตของคนเราได้ยังไงล่ะคะ ใช่ค่ะ หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดแฟนก็ต้องกลับไปที่กรุงเทพเพื่อทำการอบรมเริ่มงานใหม่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ แน่นอนว่าเราต้องอยู่ที่ต่างจังหวัดคนเดียว และอยู่ที่พักใหม่คนเดียว กลางป่าค่ะ แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเท่าไหร่สำหรับเราเรื่องที่น่ากังวลก็คือเราจะต้องเริ่มงานใหม่ โดยงานนี้ที่เราจะต้องไปทำคืองานโรงงานค่ะ แม้จะทำงานในส่วนของออฟฟิศเหมือนเดิม แต่เราก็ค่อนข้างกังวล เพราะเราไม่คุ้นชินกับบรรยากาศการทำงานในโรงงาน แต่เราใจสู้อยู่แล้วค่ะ อะไรที่ไม่เคยทำเราก็ต้องเรียนรู้ เพราะถ้าไม่เรียนรู้เราจะเก่งขึ้นได้ยังไงล่ะคะ แต่ก็เหมือนฟ้าผ่าซ้ำสอง เป็นแผนที่เราไม่ได้เตรียมไว้ แล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่าคิดน้อยเกินไปก็ได้ค่ะ เราไม่ได้คิดเผื่อไว้ว่า แล้วถ้างานที่เราเริ่มแล้วเราทำไม่ได้ล่ะ เราจะทำยังไง เพราะในหัวตอนนั้นตอนที่ลาออกเราคิดแค่ว่าขอให้ได้งานใกล้แฟนแล้วก็ย้ายมามีงานทำแค่นั้นเลย พูดตรงๆก็คือเราคิดน้อยเกินไปมากๆ ที่คิดว่าตัวเองจะเริ่มทำงานแล้วก็อดทนได้ เหมือนฟ้าผ่าลงมาซ้ำค่ะทุกคน ไปทำงานได้ 3 วัน สรุปว่าเราไม่ชอบเนื้องาน และไม่ชอบบรรยากาศการทำงานที่สุด เราพยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กับมันค่ะ ซึ่งใช้เวลาแค่ 3 วัน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด 3 วันเท่านั้นค่ะ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย แค่ 3 วันเอง ทำไมไม่อดทนหน่อย อยู่ไปสักเดือนอาจจะคุ้นชิน อาจจะทำได้ก็ได้นะ ใช่ค่ะ ตัวเราเองก็คิดแบบนั้น แต่เราไม่ได้มีปัญหาว่างานมันยากหรือว่าเราทำไม่ได้นะคะทุกคน แต่เราไม่ชอบเนื้องานที่เราทำอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับที่เราคิดไว้ และงานที่ได้ทำเพิ่มมาก็เป็นงานที่เราไม่ชอบสุดๆเลยค่ะ เราพยายามเปิดใจแล้ว แต่การไปทำงานทุกวันของเราเรารู้สึกว่ามันฝืนใจมาก แล้วมันก็อึดอัดใจมากเวลาทำงาน พอเราทำงานด้วยความอึดอัดใจ ทุกอย่างมันก็จะออกมาได้ไม่ดี ซึ่งมันจะเป็นผลเสียต่อตัวเองและเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ เราเลยคิดว่าสู้เราออกตอนนี้เลยดีกว่า เพื่อให้พี่เขาได้หาคนที่ตรงใจ แล้วก็ตรงกับหน้าที่ที่เขาต้องการ และรักษาสุขภาพจิตที่ดีของเราไว้ นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่เราลาออกกระทันหัน และคลิปนี้นะคะ เป็นวันแรกหลังจากที่เราไม่ได้ไปทำงานนะคะ เรากลับมาพักผ่อนพักสมองและที่สำคัญกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาทบทวนสิ่งที่ทำลงไป
กลับ
กลับมาอยู่กับความรู้สึกของตัวเองหลังจากที่เราหยุดงานแค่1วัน
เพราะ
เรากลับด้อยค่าตัวเองว่าเราทำไมล้มเหลวขนาดนี้ ทำไมเราไม่มีคุณค่า ทำไมเราถึงทนกับงานไม่ได้ความคิดหลากหลายขึ้นมาในหัวมากเลยค่ะ
มี
จนสุดท้ายเราตกตะกอนความคิดได้ว่าเรากำลังกดดันตัวเองอยู่
ค่ะ
ทำไมถึงดูถูกความสามารถและคุณค่าของตัวเองขนาดนั้น การที่เราลาออกไม่ได้แปลว่าเราไม่มีคุณค่า การที่เราเคารพการตัดสินใจของตัวเองไม่ได้แปลว่าเราเอาแต่ใจนะคะ แต่มันแปลว่าเรารักตัวเองต่างหากล่ะ ใช่ค่ะ เราเลือกที่จะรักตัวเองเราจึงเดินออกมานะคะ ถึงแม้วันนี้เราจะยังไม่มีงานก็ไม่ใช่ว่าวันหน้าเราจะไม่มี เพราะฉะนั้นปล่อยให้หัวใจและร่างกายเราได้พักผ่อนสักวันเถอะค่ะให้ตัวเองได้มีอิสระทางความคิดและปล่อยให้เราได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นค่ะ
ปล่อย